สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งฟ้าทะลายโจรครับเนี่ย ฟ้าทะลายโจร ขมขมพี่น้อง ขมฟ้าทะลายโจร เป็นยา ฟ้าทะลายโจร เกิดอะไรพี่น้อง ก็สุดยอดขม แก้ไข้ อมแก้ไอพี่น้อง แก้เจ็บคอ ฟ้าทะลายโจร ขม แก้ไข้แก้ไอ ฟ้าทะลายโจรครับ บรรยากาศให้เพื่อนๆชม มันเกิดเอง ขมขมขม ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย